ถ้าเราจะให้เขาเบา อย่างนี้ดีกว่านะบัวนะ ขยับบริเวณนั้น มีจับล็อกล็อกมา เวลาถ้าเราเอา
ก็ขอต้อนรับสู่ Nutty Share Everything นะ ตอนนี้ก็รถติดอยู่ตรงเขาเรียกว่าอะไรนะ รามคำแหงนะ หลังจากมาคลินิก ตอนนี้เรากำลังจะไปหาพี่บุญมีนะครับ เพื่อไปดูอาการปวดหลัง โอ้ รถเยอะเหลือเกิน บอกเลยว่าปวดหลังข้างล่างเป็นอะไรที่ทรมานมาก ใครหลายๆคนก็คงจะเป็นอยู่ไม่มากก็น้อยอย่างแน่นอน สำหรับใครที่มาเส้นนี้ก็คงรู้ดีอยู่แล้วว่า ค่อนข้างจะรถติดเลยทีเดียว ซึ่งตอนนี้ก็หลงทางไม่รู้ว่าจะตรงไปก็ได้นะ หรือว่าเลี้ยวขวาก็ได้ แต่เลี้ยวขวาเหมือนจะใกล้กว่า หรือเปล่าไม่รู้แต่ผมคาดว่ามันน่าจะใกล้กว่า เพราะฉะนั้นก็ ไปขวาแล้วกัน ก็รอไฟแดงสักครู่ แล้วก็เขียวไปเลยฮะ น่าจะถึงในประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะ ไปที่เมืองทองลอนเทนนิสสมาคม ดูทำทางโอ้ย นี่ไง รถติดจนได้ครับ โอ้ ชีวิต ก็พอผ่านจากไฟแดงมาได้ตอนนี้เราก็มาอยู่แถวลาดพร้าวหรือเปล่า ลาดพร้าวหรือเลียบด่วนเนี่ยนะ ก็นี่ไงมหาดไทยจริงด้วยเห็นไหม ใครเคยมามหาดไทยมหาดเล็กมหาดใหญ่อะไรไม่รู้ละ เส้นนี้ก็ถือว่าขับได้เรื่อยๆนะไม่เร็วมาก รถก็มีติดเป็นแบบแพนด้าครับ เป็นแบบเป็นช่วงๆนะ มีมุกด้วย โหบอกเลยว่าเวลานี้คือรถติดหนักหน่วงมากนะโอ้โหบ่าย 3กว่าจะ4 โมง เวลากลับบ้านนะเวลาเลิกงาน โอ้ตอนนี้อยู่ที่เส้นรามอินทรานะเส้นเลียบด่วนครับ ติดแงกๆก็แต่ก็ไม่แงกมากครับมอไซค์ไปได้เรื่อยๆอ๋อ แล้วดูดิค่อยๆกระแซะกระแซะเข้าไป ตอนนี้ก็มาอยู่เส้นรามอินทรานะฮะ เส้นเขาเรียกอะไรนะ เส้นที่จะตรงไปราชภัฏพระนคร นี่ไง มายาลาบ นี่นักร้องนำ นักร้องดัง ไม่ใช่นักร้องนำ นักร้องดำ เออ ถูกแล้วนั่นแหละ ไปเลยฮะ ยาวๆเลย รถไม่ค่อยมีนะช่วงนี้ ก็เส้นนี้เส้นแจ้งวัฒนะนะทุกคน เรียกได้ว่าติดหนึบติดหนัดกันเลยทีเดียว แต่ก็ไหลไปได้นะ ใครที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์ก็ สบายๆ ดูสิ โอ้ยต้องข้ามฝั่งไปอีกฝั่งนู้นเลยนะ โอ้โหโอ้ชิบะนี่เป็นไงล่ะ วิชาชั้นครู พอข้ามแจ้งวัฒนะมาได้ คิดว่าจะโล่ง โอ้โห โล่ง โล่งซะที่ไหน รถติดเลาะได้แค่กลางๆอย่างเดียวเลยอะแบบว่า โอ้ย ดู โอ้รถสวยจังข้างเมื่อกี้ ดีนะฝนไม่ตก ถ้าฝนตกรีบบอกเลยครับว่าตุยอย่างเดียว ตุยกับตุย ไปแล้วนี่ไงเดี๋ยวออกขวานี่ก็ได้โทษนะครับชิบชิบไปแล้วอ่ะ
<laughs>
มาแยกนี้นี่คนชอบผ่าไฟแดงเยอะมากเลยต้องดูนี่ซ้ายมือเห็นไหมแดงดูงี้เขียวแดงเขียวขวามืออ่ะขึ้นเหลืองแล้ว ปึ๊บเดี๋ยวสักพัก3 2นี่ไงเรียบร้อยเห็นไหมฮะ แล้วก็ตรงยาวเลย ไปแล้วครับไม่ไหวแล้ว อยากจะแก้อาการปวดหลังอย่างเต็มกลืน ช่วงซ้ายมือเราก็จะเป็นม.สุโขทัยธรรมาธิราชนะฮะ เดี๋ยวเราตรงไปนี้เราก็เลี้ยวขวานะไปอีก2แยกอ้าวมีคุณตำรวจโบก ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย Security ก็ต้องไปรถก็แอบติดอยู่นะ4 โมง4 โมงยัง นั่นแหละ4 โมงนั่นแหละ เออ อ่ะไปนี่ฮะแล้วเลยจะ เดี๋ยวโอ้ยเห็น อันตรายอันตราย เดี๋ยวขวานี่นะ ใกล้ถึงละ และแล้วเราก็มาถึงลอนเทนนิสสมาคมนะ ต้องไปหาพี่บุญมีที่ห้องเบอร์9นะ เรียกได้ว่าพี่บุญมีต้องจองคิวนะครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ลอนเทนนิสสมาคมแล้วเรารอพี่บุญมีมาเราก็จะไปทำการคลายกล้ามเนื้อหลังกันบอกเลยว่า ระบมมานานนะ
น้องนัทน้องนัทวันนี้มาหาพี่เป็นอะไร
ปวดหลังครับ
เป็นยังไง
ปวดหลังแบบว่า ไม่แน่ใจว่าขับมอเตอร์ไซค์หรือว่าสอนเยอะเพราะว่ายืนนานแล้วหลังจะตึง
ลงรูกระเบนเนี่ยปวดเหมือนขาดหลังจะขาดแบบเราเป็นอะมันเมื่อยมันเมื่อย
ๆใช่ เวลาก้ม
อ่า เมื่อยหลังจะขาดเลย
คันสุด
ถ้าสมมติว่าเป็นสมัยใหม่เนี่ย ก็จะเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อพวก erector กลุ่มหลัง ซึ่งเชื่อมโยงระหว่างเชิงกรานและขึ้นมาหาตัวกระดูกสันหลังเลย
เนี่ยจะดูสนามแต่พอผมก้มแต่อย่างเงี้ย
อ่า ใช่
อ๋อ
ปวดเลยใช่ตัวนี้มันตึงตัวไม่เท่ากันซ้ายขวา
โอ้
เห็นไหมพี่นอนคว่ำพี่กดละเอียดขึ้นให้
ไม่เอา
สองฝั่งเลย
ตาย
ขยับกลุ่มสองตัวนี้ทำให้ sacrum กับ L เรียกว่า L5 หรือ L4 หรือ lumbar เกิดการให้ตัวมากขึ้นมันก็จะ relax ขึ้น
อืม
อาการปวดจะน้อยลง อันนี้คือสมัยใหม่ถ้าเป็นโบราณเขาเรียกว่าเกลียวไฟปิด มันจะปวดแล้วมันจะร้อนลงตูดลงขาถ้าเป็นมากๆนะอาการที่มันร้อนๆแล้วลงขาเหมือนโดนพริกอ่ะ
อืม
เป็นจังหวะร้อนแบบปับ
ลองแสบ
ปับแสบๆตลอดเวลาทั้งคืนทั้งวันนะนั่นคือตัวปลายประสาทมันโดนกด
ๆอืม อื
เราต้องมาปรับตรงนี้ให้เข้าสู่สมดุลของมัน
ม อ๋อ
ไม่งั้นนะ กล้ามเนื้อฝ่อเลย นะ
ต่อให้แข็งแรงขนาดไหนก็เออ
นักกีฬาจะเป็นเยอะกว่าเพราะแรงบิดมันมากกว่าปกติ
อืม
เราต้องมองแบบนั้น
ใช้แกนกลางลำตัวเยอะนะ
ใช้การกำลังตัวไปทีนี้เราต้องกลับไป คลายก่อนแล้วก็เทรนมันป้องกัน
อืม
ตัวนี้เป็นโรคฮิตนะ
มีพอจะมีท่ายืดแบบ basic ครับสักท่าสองท่า
ง่ายๆเลย easy เลยนะ
ฮะ
ยืนตัวตรงดูพี่นะ
ยืนตัวตรงฮะ
ยืนตัวตรงนะ
อ่า
ทำมือวางไว้ก้มล็อกสะโพกและก้มแตะเหยียดตัวไปข้างหน้าแค่นี้
อ๋อ
พอเราแม่นแล้วใช่ไหมเราก็ยกมือขึ้น45ก้มตัวหน้ามองตรงหลังตึงขาตึงเพื่อจะยืดหลังล่าง แล้วเวลากลับกลับปกติอย่ารีบนะต้องช้าช้า
อ๋อ
กลับมาแค่นี้เอง ง่ายๆเบสิกแต่คนไม่ทำมัน
พอคิดว่ามันง่ายมันไม่น่าจะ
ไม่น่าจะช่วยได้
มันจะต้องเป็นแบบ
ต้องลองต้องลอง ต้องลองทำดู ทีนี้ที่เราไม่ลองเพราะเราคิดว่าไม่มีอะไร
อืม
ง่ายๆลองกลับไปทำดูครับ เปลี่ยนชีวิตเป็นมากๆเราไม่หลับนะพวกนี้
อุ้ยใช่ตอนนอนบางทีก็ต้องนอนเอาหมอนมารอง
หมอนหนุนหรือก็มันจะคลายไม่คลายหรอกไม่คลายหรอก
ใช่ แต่แล้วกระดุมกระดูก ก้นโอ้
แต่ถ้าปล่อยไว้ในอนาคตอาจจะส่งผลถึงL4 กับ L5 สลิปไปข้างหน้าได้ เพราะมันดึงหน้าหลังไม่เท่ากัน
โอ้
ข้างหน้ามันแข็งแรงกว่ามันดึง งั้นเราต้องฝึก เขาเรียกว่าตัว อีกตัวหนึ่งที่อยู่ข้างในเป็นรูป45องศาเขาเรียกตัว quadriceps lumbar
อืม
หรือ QL ตัวนี้มันจะรักษาสมดุล45เอียงได้ขึ้นบนและจะรู้ต่อสายเป็น45แบบนี้มันจะเปลี่ยนมือ
อืม เป็นกล้ามเนื้อหลัง
มันจะมี45เป็นผืนใหญ่ มีตัวแกนกลางตรงแล้วก็มีตัวไขว้ข้างในอีกทีหนึ่ง
อืม
อันนี้ชุดหลังนะมี3มัด3มัดตรงนี้ต้องฝึกและออกกำลังกาย3มัดตัวนี้
อ่า
เดี๋ยวถ้ามีโอกาส ที่จะมาสอนบริหารมัดแต่ละมัดแต่ละมัดมุมแต่ละมุมไม่เหมือนกัน
โอ้เยี่ยมครับ
นะ เดี๋ยวต้องมีโอกาสมาแบบว่ามาทำคลิปแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับเพราะตัวนี้
โอเค โอเค
จากนักกีฬาที่ทำซีเกมเอเชียนเกมหรือว่าพาเด็กๆไปแข่งชิงแชมป์โลกไม่ว่าจะเป็นเทนนิสหรือกีฬาอื่นที่เชิญไปเนี่ย มีปัญหาทุกคนเลยครับ นี่เนาะเราต้องมีโอกาสทำมัน
โอเค
มันอาจจะต้อง ใช้จังหวะ แล้วก็อาจจะต้องมีทำคลิป1 2 3 4 5 เพื่อเสริมสร้าง
ได้ โอเค
มีง่ายๆป้องกันดีกว่า
รักษา
รักษา
โอเค
โอเคนะ
โอเคครับโอเคครับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณครับผมครับสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ได้ โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับ
subscribe ให้ด้วยครับตรงนี้สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับก็ต้องขอบคุณพี่บุญมี
ครับ ครับ ครับผม
โอเคครับทำงานเป็นนักกีฬาภาพทีมชาติไทยนะครับสำหรับกีฬาเทนนิสครับผม ตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ